ว้าว นี่จ้าเพื่อนๆ ว้าว มา ดูผัก ดูผักนะคะ ดูผัก <laughs> นี่อยากกินน้ำพริกเพื่อนๆ ฝนตกตกอากาศหนาวหนาวนี่ เอาปลาดุกมา อันนี้น่าจะเป็นปลาหมอเลยแข็งๆเลยยายจะใส่เตาอบ ใส่เตาอบไว้เดี๋ยวจะไปเก็บผักมองไปก็ไปเห็นผักป่าเยอะแยะเลย สะเดาฝรั่งสะเดาเราก็มีนะอยากกินเด้ ไปเอาสะเดาเรามากินดิ <laughs> ผักในสวนก็เยอะ อันนี้อันนี้เดี๋ยวจะ เอ่อ เอาพริกกับหอมกับกระเทียมนะไปอบไว้ขี้เกียจคั่ว อบไว้เดี๋ยวไป ไปเก็บผัก แข็งอยู่เลยนะเนี่ย นะคะอยากจะลองอบไว้เราไปเก็บผักกันจ้า เพื่อนๆโอ้ย รีบมาเก็บกันจะได้ผักอะไรมั่ง ผักสลัดก็อยากกิน โอ้ยตำน้ำพริกนะ ผักเยอะตอนนี้ตำน้ำพริกจะได้กินผักเยอะๆ เก็บทุกวันกินทุกวัน ดูอันนี้ก็โตแล้วเนี่ยจะได้ตำแล้วเนี่ย โคราบี โคราบีจะได้พาเพื่อนๆตำแล้ว เดี๋ยวไปเอาผักชีลาวใน ในดงหน่อไม้หน่อย นี่ในกระถางที่ยายปลูกไว้ <laughs> ที่ยายปลูกดอกรักเร่แล้วใส่กระถางไว้นะ ตกติดต่อกันหลายวันเลยเดี๋ยวกินข้าวเสร็จดูก่อน ถ้ามัน นั่นนี่จะมาถอนหญ้าแถวๆนี้นี่นี่ ข้างนอกผักไม่ค่อยมีเยอะเลยปีนี้ อยากจะไปโรยหวานหวานไว้อีกแต่ก็หวานไว้เดี๋ยวก็กินไม่ทันเองอะเดี๋ยวมะเขือเทศอุ้ยนี่ตัวทาก ไม่เอาแล้วตัวทาก เอาไว้ให้ไก่ ดูนี่ผักบุ้งยาย แตงกวา เดี๋ยวค่อยมาทำในนี่ ทิ้งไว้ตรงนี้แหละเดี๋ยวค่อยมาถอนหญ้า กินข้าวอิ่ม มาถอนหญ้าในนี่แหละถ้าฝนตก นี่ดีนะที่มันหยุด ตกติดต่อกัน อูเป็นอาทิตย์เลยเพื่อนๆเลย อู้ยนี่ดู ผักชีลาว นั่นตกมาแล้วนั่นเอ้ยน่าจะไปเก็บผักข้างนอกก่อนแล้วค่อยมาเก็บในนี้ เห็นแรดิชใหญ่ๆมาถอนแรดิชไปกินนี่ นี่ ว้าว นี่ นี่ ว้าว นี่ นี่เพื่อน ว้าว ใหญ่มาก สี่หัวก็อิ่มแล้ว อุ้ยสตรอเบอรี่ใหญ่เน่าแน่เลยฝนตกตกหลายวัน โอ้ยเพื่อนๆเลย เมื่อวานวันก่อนยายเอาปุ๋ยไปใส่ ไอ้ แตงกวาแตงกวายายเน่าหมดเลย ต้นมันโอ้ย อุตส่าห์ใส่อุตส่าห์ใส่นิดเดียวเองนะปุ๋ยขี้ไก่อะมันแรง ไปดูมาเมื่อกี้ อยากจะร้องไห้ เพื่อนเลย เอาหน่อไม้ฝรั่งต้องตัดนะเนี่ย จะได้กี่กิโล วันนี้เอาไปส่งเขานะเนี่ยหน่อไม้ฝรั่ง น่าจะขายให้เขารอบนี้ รอบนี้อีกรอบหน้าอีกรอบหนึ่งก็พอแล้วมั้งข้างบ้านก็สั่งอีกแล้วกิโลหนึ่ง ต่อไปยายก็จะเหลือไว้ ไว้ดองเองมั่งไว้กินเองนะดอง ไปเอาหญ้าตั๊กแตนข้างนอกอีกนิดนึง โชว์หน่อยอวดหน่อยอือหือ นี่มันทั้งนั้นเลยนี่ หญ้าตั๊กแตนปล่อยมันไว้ให้มันออกดอกไปเอาข้างนอกนู่น เอาแถวนี้มันจะออกดอกแล้วเพื่อน ข้างนอกบ้านก็มีเยอะแยะ ร่วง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  เลือกเอายอดสวยๆ เต็มไปหมดนี่ โอ้มันมีไอ้นั่นแล้ว ไม่เอามันมีไอ้นั่นแล้วมีอะไรนะตัวเพี้ย เพลี้ยเพลี้ยเพลี้ย เลือกเอา ยอดไหนที่มันไม่มี ไป ยิ่งเก็บยิ่งเยอะ นี่นะคะได้แล้วแม่ยายจะตำก่อนนะ ใส่เจียวบองไป แทนปลาร้า อือหืออร่อยไหมอร่อยให้มันรู้ไปสินี่ รอปลาทีนี้ เอาปลามาก็มาแกะใส่แล้วก็ตำตำตำ ชิมรส ใส่ผงนัวใส่ปลาไอ้น้ำปลา ใส่มะนาว ก็ได้แล้ว ไม่มีปลาทูวันนั้นหาปลาทูไม่เจอไม่ไม่ได้ปลาทูก็เอานี่แหละยายชอบกินปลาดุกมากกว่าน้ำพริก โอ้ยพูดถึงอยากกินสะเดาเด้ สะเดาก็มีเด้อ ยายเขาแกะก่อนนะ อันนี้น่าจะเป็นดูชิมดูสิปลาหมอเปล่า อืม ใช่ อืมอืมมีไข่ด้วย ว้าว กิโลละประมาณสามร้อยห้าสิบบาท อู้มีไข่ด้วยว้าย น้ำพริกปลาดุก เหมาะกับสะเดานะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยกินนี่ตำตั้งเยอะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยกินกับสะเดา ปรุงรสด้วยมะนาวน้ำปลาผงนัวแค่นั้นแหละเพื่อนๆน้ำพริกมีอะไร ถ้าใครชอบน้ำน้ำก็เติมน้ำปลาร้าลงไปแล้วก็เอาไปไปอุ่นนะคะ ชอบน้ำน้ำชอบแห้งๆก็แล้วแต่เรา อืมหอมแล้วเพื่อนๆนะ ว้าว นี่จ้าเพื่อนๆว้าวมา ดูผัก ดูผักนะคะดูผัก <laughs> มาเด้อมาเด้อมาเด้อ